พี่น้องเขากะมาถึงนะครับผม นะครับบ้านลูกค้านะครับบ้าน เอฟ ซี นะครับผมเพิ่นกะสร้างไว้โดนแล้วพี่น้อง ตัวนี้นะครับเป็นรอบ นะครับคันที่สามนะครับต่อจาก ไอ แอล สี่สิบห้าแรงคันนี้ที่เป็นรถรุ่นใหญ่นะครับผมพอดีลูกค้าเพิ่นก็บ่เห็นอยู่จะคนเลยนะพี่น้องเขาก็ถือมาลักเฮ็ดเอาละผมส่งนะครับเป็นรุ่น แปดสิบห้าแรงนะครับผมตัวนี้นะครับ จอดอยู่พูนนะครับเห็นป่ะ เดี๋ยวที่ท้ายเบิ้งใกล้ๆนะครับนี่ เดี๋ยวขนของลงก่อนพี่น้อง เอฟ ซี พันมาอยู่ไปปลูกมันหรือไปยังบุ หรือไปหาว่านป่าบุบางทรง คันว่าไปเก็บเห็ดเกิดคือเดี๋ยวบ่คือไหม อืม เป็นรุ่นใหญ่นะครับผมไฟกระพริบรุ่นใหญ่อีหลีนะครับผม รุ่นแปดสิบห้าแรงนะครับ ชมผลงานได้ที่นะครับ ช่อง YouTube อู่ไพฑูรย์การเกษตรได้เลยนะครับมี แทบทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกจังหวัดนะครับนกเว้นภาคเหนือกับภาคใต้ แต่ภาคอีสานเนี่ยไปทุกทุกจังหวัดเลยนะครับ ทุกจังหวัดแล้วก็แทบทุกอำเภอนะครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นตัว ตัวไหนวะ สีเอ้ยสีน้ำเงินนะครับตัวนั้นอยู่ยางตลาดเป็นสี่สิบแรงนะครับพี่น้องตัวนั้นนะครับ ตัวนั้น แล้วก็สีตัวนี้จะเป็น ของ แปดสิบห้าแรงอุ้ยน้องความจำครับ นะ นะครับ ซุ้มยูอูกับผลิตจนว่านะพี่น้องเด้อนำอย่างเดียวพี่น้อง ซุ้มยูอู เบิดไปเบิดไป โอ้ยเอามาเอามากาดนาเนี่ย กะหาตัวยอดเด้ นะครับ
อันนี้มันคือแนวอย่างน้อยเนาะ
<laughs> โอ้ยเว้าเล้าได้วะ ลูกชิ้นก็เว้าเล้าได้ เอาเว้าเว้าเว้าไม่ดูเว้าไม่ดู เผื่อได้ทิปเผื่อได้ทิปเผื่อไอ้โก้แจกทิป แนวยกมันครับผมได้เว้าได้เสยปะบ่เว้าซื่อๆนี่ล่ะ นี่ นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับยี่ห้อรถมันดีหักเหลี่ยมได้ปะล่ะ ได้ได้ได้ ถอยหลังเอาไว้ บ่มีผ่านบ่มีผ่านกูเอานี่ออกนี่เอาสีออกเลย รถคันใหญ่ไปน้องเด้อ เอ็ม แปดสิบห้าแรงนะครับ เบิ้งเบิ้ง เบียดเออละ ได้อยู่ดอก หลังคามันห่างแล้วล่ะบ่เป็นหยังดอก <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ อย่าไป แต่มันบ่ได้เอาปล่อยล้มรถเอา <laughs> นะครับรุ่นใหญ่พี่น้อง บึกบึนเลยนะครับ เอ้ยผู้ใดหวานบ่ได้ดอกนี่ ใหญ่ปึ๊ดเลยนะครับผมคันนี้ไปเลยยาวไปเลยยาวไปเลย เอาเลย นะครับรุ่นใหญ่นะครับไฟกะพริบ บอกเบาถอยมาอีก รุ่นใหญ่เลยนะครับ อยู่บ้านหนองหัวช้างนะพี่น้องเด้อหนองหัวช้างนะครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ว่าหันห่างกันสามร้อยโลนะครับผม <laughs> จากบ้านนั้นยังก็ว่าหันนะ บ้านน้องยังก็การมื่นบ่นะครับ ไกลเติบว่าหันขี่รถมาประมาณสิบกว่านาทีเลยพี่น้อง พี่น้องเด้อคอยติดตามผลงานของเขาได้นะครับผมรถรุ่นใหญ่ นะครับ เบิ่งมันจะออกมาเป็นจังไดนะครับ นี่มันที่ยกขึ้นบองที่นะครับพี่น้องเบิ่งเด้อ นะครับ หลังจากเขาติดตั้งมาประมาณจัก สองถึงสามชั่วโมงกว่านะครับผมกะ นะครับเรียบร้อยนะครับ กะใช้เวลาไปกะพอสมควรหน่อยหนึ่งอยู่นะครับผมเป็น M นะครับแปดสิบห้าแรงนะครับผม เพราะว่ามันต้องสั่งพวกหลายๆอย่างขึ้นมาไม่มืดนะครับผม รถรุ่นนี้นะครับ เอ็ม แปดสิบห้า นะครับโอ้งามหลายงามหลายพี่น้องเด้อ เอฟ ซี นะครับยกขึ้นอีกพอพอเออ ครับเดี๋ยวเอาไปยกทั้งพุ่นให้เบิ้งพี่น้อง นะครับแล้วก็เขาจะไปอีกคันหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เกียบห้าโมงนะครับอ่ะ กะทิพุ่นละครับ ควรจะไปฮอดกับหกโมง เฮ็ดอีกโอ้เด็ก ก็เอากุญแจมาล็อกสายนะพุ่นนะ ไปเลยไปเลย ระวังสัวเอาหน้าต่างพุ่นเด้อไปเลย ไปเลยไปเลย ไปไป ไปไป สวยงามพี่น้องเด้อ นะครับเลยมาเลย มามาโลดมาโลด เดี๋ยวมาโยกพี่น้องมันพื้นที่มันแคบนะครับออกมาข้างนอกนะครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับผม บ้านหนองหัวสร้างนะผมอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ รถรุ่นใหญ่นะครับ ยกรถหกล้อแล้วเบิ้งก็ได้จ้ะ เหลืออยู่คันหนึ่งครับเป็นสี่สิบแรงอยู่ยังตลาดพี่น้องเด้อกระเทมันแล้วนะครับ เยกเยก นะครับนี่คือรถเกมันเพิ่นนะครับเลยประมาณเกือบสามเมตรหรือว่าสามเมตรได้นะครับผม คือเขายืนตั้งระดับได้สบายนะครับคอผมเอาซุปเขาบักเลิกนะครับเห็นบ่ คอสามารถยืดไปได้อีกบัก บักสามสิบเซนเลยนะครับผมคอตัวนี้นะครับ งามๆพี่น้องเด้อ เอ็ม แปดห้า นะครับงามมิลิ นะครับทรงสวยแข็งแรงนะครับบึกบึนนะครับพี่น้อง จังหวะวางเออวางวางเออวาง จังหวะนะครับพอดีนะครับคอสามารถยืดออกมาได้อีกแต่ว่าเอาเอาซ้ำนี่ก็พอแล้วนะครับ สวยนะครับผม สวยงามมากนะพี่น้องเด้อ นะครับแยกระบบ ยกขึ้น ดัน เบิร์นแห้งเลย มันเกินกำลังมันเหรอวะ ลืมคันดิ เออ ล็อกไว้ล็อกไปดันไว้พี่น้องว่าหันนี่เอาขึ้นไปไปเออเอายกเลยข้ามเลย มันมันมีระบบล็อกพี่น้องเด้อ รถรุ่นนี้เป็นระบบล็อกไปดันได้นะครับ ล็อกไปดันข้างหลังไว้เนาะหันหน้ามันนี่ขึ้นเด้อ เฮ้ย นะครับ สวยๆนะครับผม นะครับ เอฟ ซี กาฬสินธุ์อำเภอเมืองมาเบิ่งได้นะครับอยู่บ้านหนองวัดสร้างพี่น้อง เพื่อหันที่ว่าคำมาขึ้นมันคือมันล็อกไปดันนะพี่น้อง ตัวนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ ยกขึ้นยกลงไอ เอฟ ซี เบิ่งดูเออนะครับ พวกอัตโนมัตินะครับตัวนี้ ครับเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ ก็ที่ไปติดอีกนะครับ คันหนึ่งนะครับยำแรงอีกคันหนึ่งนะครับผมรอบนี้เอามาหาเครื่องพี่น้องเด้อมันก็แล้วประมาณสี่เครื่องเท่านั้นแหละครับ ต่อมือนะครับมันก็แต่ว่าก็เครื่องที่สี่ก็เดือกแน่นะครับเพราะว่าบางงานมันก็มีจังซี่นะครับ มันจะมีงานงานยากงานง่ายแต่รอบนี้นะครับมีชุดปากคาดมี เอ็ม แปดสิบห้าแรงนะครับกะ นะครับคันที่สามแล้วคันที่สี่ก็สิเมื่อแน่กว่าจะเดินทางไปอีกยังตลาดแต่ว่าก็คิดว่า น่าจะบ่เกินชั่วโมงหนึ่งก็จะฮอดนะครับผมเขาก็จะได้เฮ็ดต่อเลยนะครับ เฮ็ดเสร็จแล้วก็จังรอเฮ็ดอีกนะครับยามเช้านะครับอีกคันหนึ่ง นะครับ ลืมขันใช่ไหมคุณจิน ใครลืมขัน โอ้โหไม่ได้นะแบบนี้นะ โอเคนะครับผม นะครับ เอาเสือให้ เอฟ ซี ไป แจกแจกเสือใช้ลายเสือเฮานี่แจกเสือแล้วนะครับนี่เสือเสือนะครับนี่เสือนะครับ เสืออูเฮาเพื่อให้พี่น้องเฮาเบิ่งน้ำเนี่ย ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังเออนะครับมีอยู่สองตัวนะครับนี่เสือเฮาแจกนะครับแจกทุกคันนะครับแจกทุกคนนะครับ โอเคพี่น้องเนาะ มาที่นี่เอาไปพอกันคันที่เอารถไปพี่แม่สนเชิญเอาไปดันขึ้น ลบเออ ลองสปริงยัง เออนะครับ ลบเอาลบเออละ ยกข้างไว้ยกข้างไว้ต้นควาย <laughs> พอยกยกข้างไว้เลย ยกข้างให้เราไว้ พอนะครับพี่น้อง โอเคพี่น้องเฮาบัดนี้ไปเฮ็ดคันต่อไปเลยนะครับผม